สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ้า วันนี้เข้าป่านะคะ มารอดูเห็ดว่าเกิดหรือยัง แห้งแล้งสองมือแล้วพี่น้องเอ้ย แดดก็ดีดี มาเบิ่งเห็ดพี่น้องค่ะ เห็ดเพิ่งออกนะคะเบิ่งแน่เห็นไหมตุมูติมีหนึ่งพี่น้องค่ะ นี่ก็แม่นแม่นเบิดเด้อน่ะแต่ดอกหน่อย ดอกหน่อยก็สิมาปดอกประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องค่ะ ประมาณเนี้ยโอ้ถ้าอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะคือสิดอกใหญ่พุ่นก็แม่นเลยดอกน้อยพี่น้องค่ะมีแต่ดอกน้อยๆดอกน้อยๆแล้วก็จงไว้ มือหลังเขาจังว่าเบิ่งไหมท่านคนบ่บุไปจ้ะ